ดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ สิงห์ศรีสะเกษนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ หลวง พระครูบูญเย็น ฐานธมโมนะฮะพระครูบูญเย็นฐานธมโม สำนัก พระเจ้าพรหมมหาราชนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะฮะ เป็นรุ่นแรกของ พระครูบูญเย็น เหรียญท่านสวยงามมากนะสวยงามมาก รุ่นปี17นะ2517อำเภอผาง จังหวัดเชียงใหม่นะสำนัก พระเจ้าพรหมมหาราชเหรียญของท่านนี้ด้านหลังก็จะเป็น รูปเหมือนพระเจ้าพรหมมหาราชนะ ครับเพราะว่า สมัย คือมีความเชื่อนะมีความเชื่อว่าท่านมีความสัมพันธ์นะฮะ กับพระเจ้าพรหมมหาราชนะก็เลย นำ รูปนี่นะฮะ มาไว้ด้านหลัง ในรูปเหมือนของท่านด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนของท่าน นะฮะ หน้าอก นะแล้วก็ใบหน้าเต็มใบหน้านะก็จะอ้วนล่ำนะฮะ นะครับ ศิษย์ของท่านนะเป็นคนสร้างนะสร้างเพื่อนำออกบูชานะถวาย นำออกบูชานะสร้าง เดี๋ยวนะผมสร้างวัด ป่าไม้แดง นะฮะ สร้างวัดป่าไม้แดง มีเพียง 1,160 เหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดอะผมอยู่เชียงใหม่นะผม ผู้หลักผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่อะท่านเล่าให้ผมฟังผมได้เหรียญนี้มา คือผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะฮะผมไม่ได้เช่านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญมีประสบการณ์นะเพื่อนๆนะ เป็นเหรียญที่สวยงามมาก นี่ครับ มีประสบการณ์ก็คือ ทหาร ซึ่งเป็นทหารตระเวนชายแดนเนี่ย ได้บูชาเหรียญแล้วก็นำเหรียญท่านนี่ติดตัวแขวนคอติดตัวไป ออกตระเวนชายแดนนะฮะมีข้าศึก นะฮะรอบทำลายนะ รอบทำลายท่านแต่แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัย ดาบตำรวจสมบูรณ์นามนะฮะ ดาบตำรวจสมบูรณ์นาม แล้วก็ประสบการณ์นี่มีหลายนะมีหลายมาก มีหลายเรื่องเลยนะฮะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็มีอาสาสมัครนะฮะอาสาสมัคร ถูกลอบยิง ด้วยปืน M16 นะฮะอาสาสมัครทหารพรานนะฮะ เป็นแค่รอยเป็นจ้ำแดงนะฮะโดนยิงฮะแต่ไม่เข้านะฮะ นี่ครับอาสาสมัครทหารพราน นี่เป็นประวัติย่อๆของเหรียญท่านนะฮะ สวยงามมากฮะ นะฮะ นี่ครับ สมเด็จพระเจ้าพรหมมหาราชนะเนี่ยฮะ เนี่ย2517นะฮะ นี่ครับเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อว่า พระครูบุญเย็นนะพระครูบุญเย็นเนี่ย เคยมีความสัมพันธ์นะกับ สมเด็จ พระเจ้าพรหมมหาราชนะก็เลยนำ รูปเหมือนท่านเนี่ยมาไว้ด้านหลัง เพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณของท่านก็คืออยู่ยงคงกระพันนะฮะแล้วก็คุ้มครองให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ เหรียญของท่านสร้างไม่เยอะนะฮะสร้างไม่เยอะสร้างแค่ 1,160 เหรียญ ก็นำออกแจกจ่ายนะฮะนำออกแจกจ่ายนะฮะนำออกแจกจ่ายแล้วก็ ผู้ที่มาร่วมทำบุญสร้าง วิหารวัดป่าเขาไม้แดง เหรียญของท่านนี้เป็นเหรียญทองแดงนะ ชุบอัปปาก้านะฮะแล้วก็ชุบ ทองอีกทีหนึ่งนะฮะอะไรออกสีเข้มๆนะ ออกสีแดงๆเหลืองๆนะ นะครับ ผมเก็บเหรียญนี้ไว้อย่างดีเลยนะไม่ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยสวยงามมากครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ เหรียญหนึ่งเลยนะฮะ เป็นเหรียญที่ดังมากนะที่เชียงใหม่ ถ้าเอ่ยชื่อท่านนี่ทุกคนต้องรู้จักนะฮะอำเภอผางจังหวัดเชียงใหม่นะฮะท่าน บวชและจำพรรษาอยู่สำนัก เดี๋ยวนะฮะผมก็จำไม่ได้แล้ว นะฮะ สำนักพระเจ้าพรหมหาราชนะสำนักพระเจ้าพรหมหาราชหรือเรียกอย่างคือวัดป่า ไม้แดง นะสร้างวิหารวัดป่าไม้แดงวัดป่าไม้แดงนะผมก็ลืมไปเพราะมันนานมากนะฮะ เนี่ยก็ คนที่หิ้งเจอก็เลยนำมาเพื่อนๆได้ชม นะครับเพื่อนๆชอบนะหรือรู้จักนะฮะ อยากแบ่งปันนะอยากแบ่งปันก็เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะ ทุกเหรียญนะทุกเหรียญที่ผม ทำคลิปไป นะเข้าไปดูชมนะแล้วก็ถ้าชอบนะถ้าชอบก็ ติดต่อมาฮะเข้าไปที่ไลน์ฮะ แคปรูปแล้วเข้าไปที่ไลน์สอบถามได้ฮะ นะ สวยงามมากครับผมมี2เหรียญนะมี2เหรียญเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญสร้างปี19ฮะเป็นเหรียญสร้างขึ้นมารุ่นพิเศษนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญทองแดงนะทองแดงแล้วก็ชุบกระไหลแบบออก เนื้อออกมะขามนะมะขามเปียกนะฮะเนี่ย ที่ระลึก19ธันวาคม19นะฮะ พระครูบุญเย็น ฐานธมโมนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะคล้ายๆกันก็จะเป็น เนี่ย สมเด็จพระเจ้าพรหมหาราชนะฮะ เขียนว่าสร้างรุ่นพิเศษนะครับ สร้างขึ้น19ธันวาคม2519นะห่างกัน789ห่างกัน3ปีนะ2ปี3ปีครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับ นะฮะ ถ่ายเพื่อนๆให้ชมกันนะ เนี่ย
ที่วัดราชโอรสารามเขตคลองเตย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลตรีไพเราะ จิตสุนทรี เชิญอวัยวะพระทับใจ ไทยสมัยแดงคณะพระอนุพงศานุวงศ์ที่มีพระบรมราชโองการโปรดให้เป็นไปตามเสด็จในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระนครแห่งราชอาณาจักรสยาม มีราชปฏิสันถาร
ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกด
พระวชิรปัญญาจารย์
กระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆครับ
หลังการที่
เป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะฮะทำ พระเครื่องนิยมทั้งเก่าและใหม่นะเพื่อนๆนะ มาให้เพื่อนพ้องน้องพี่ กลุ่มรักพระเครื่องของเรานะ ได้ชม
พระวชิรเมธาจารย์
นะครับ มีเยอะฮะมีเยอะฮะเดี๋ยวผมนำออกให้เพื่อนชมเรื่อยๆฮะถ้าชอบองค์ไหนก็บอกนะครับเพื่อนๆครับ
เป็นพระเถระ
ยินดีนะยินดีฮะ
การยกนิ้ว
ผมปล่อยให้เช่าราคากันเองครับเพื่อนๆนะ
หรืออาจารย์สมภารพระสุ และได้รับการเปลี่ยน
สวยงามมากครับเพื่อน
ที่ได้อนุญาต
ก็ฝากเพื่อนๆนะกดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะ
ในปี
เป็นกำลังใจให้ผมนะสิงห์ศรีสะเกษทำวิดีโอทำคลิป
2500
นะพระเครื่องนะนิยมนิยม
ขออาจารย์
หรือไม่นิยมนิยมนะที่เป็นพระ สวยงามนะพระสร้าง
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภามหาวิทยาลัย
จากวัดที่ดังๆนะฮะแล้วก็
นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา
เกจิ ที่มีญาติโยมนับถือนะฮะ
ชัยบุตรองคมนตรีทรงแสดงความประทับยศช่องวันและเครื่องยศ
นี่ครับ
ไปสถานใหญ่ราชการในทางการซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรด
ท่านเป็นพระนักพัฒนานะครับเหรียญของท่านนี่ สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อ แจกจ่ายให้ญาติโยมนำติดตัวนะคุ้มครองนะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะพุทธคุณ ของเหรียญของท่านนี่มหาศาลนะฮะ
อนุสรณ์บรมราชาพระองค์เพื่อพระราชิพระวัดศาสนสถานเมื่อวันที่
ครับ
1 สิงหาคม 2565
พระครูบูญเย็น ฐานธมโมนะฮะ
สำนักงานพระธีระเมธาจารย์นามบุญนาค
สำนักพระเจ้าพรหมมหาราชนะ รุ่นนี้นะครับ
เมื่อ
ปี17สร้างปี17อำเภอผางจังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อนๆครับ ก็ตามนี้นะเพื่อนๆครับ
และนักสังคมสงเคราะห์
นะก่อนจบคลิปก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะอย่าเจ็บอย่าจนนะขยันทำมาหากินนะยุคนี้
รวม ได้รับโปรดเกล้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ราชสีมา จังหวัดศาสนาแก่เยาวชน